สวัสดีค่ะ ลูกค้าชาวราชบุรีนะคะ แล้วก็ลูกค้า A to Z นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้า A to Z A to Z Carrier นะคะ แล้วก็เอ่อแฟนคลับของน้องคุณชายรณพีแห่งวันจุฑาเทพนะคะเอ่อคือน้อง James Ma นะคะ วันนี้ A to Z จัดกิจกรรมพิเศษนะคะ Meet and Greet กับน้อง James Ma คุณชายรณพีแห่งวังสุจาเทพนะคะเอ่อวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ A to Z จัดครั้งนี้นะคะ เราจะจัดต่อไปต่อเนื่องไปกับโรบินสันนะคะ ทุกๆ สาม เดือนจะไปเจอกันที่โรบินสันสาขาต่างๆนะคะ ครั้งต่อไปเราจะได้เจอกันที่โรบินสันหาดใหญ่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวพบกับน้องกันเลยนะคะ
ค่ะในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณกันที่มาเป็นอย่างสูงนะคะ เออถ้าตอนนี้แจกยาอมแก้เจ็บคอเอาไหมคะ ดังมากนี่อยากรู้จริงเลยตอนเรียนหนังสือตั้งใจแบบนี้ไหมเนี่ย ฮะ ถ้าตั้งใจเรียนหนังสือได้สักครึ่งหนึ่งของตอนนี้เนี่ยจะดีมากเลยนะอ่ะตอนนี้นะคะอย่ารอช้าเชื่อว่าหลายคนอยากจะแล้วอยากเจอคุณชายหรือยังเอ่ย เลิศมากไม่เสียทีนะคะเอาล่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณชายรณพี อ่ะโอเคสวัสดีค่ะคุณชาย
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับผม
อยากเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอยากฟังเสียงคุณชายต้องเงียบก่อนถ้าอยากฟังเสียงคุณชายต้องเงียบก่อนโอเคนะอ่าอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณเจมส์นะคะแนะนำตัวเองกับแฟนๆนิดนึงดีกว่า
สวัสดีครับผม James Ma นะครับคุณชายรณพีครับผม
เคยมาราชบุรีมาก่อนหรือเปล่าคะเคยมาไหมคะ
เคยครับผมเคยมาอยู่ครับผมแต่ว่ามาครั้งนี้ก็ ก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนนะครับผมขอเสียงชาวราชบุรีหน่อยเร็ว มากันเยอะมากครับผม
เอาล่ะ กรี๊ดกันจนเหนื่อยคาดว่าวันนี้น่าจะกรี๊ดอีกหลายรอบนะคะวันนี้เนี่ยคุณ
ครับผม
James Ma ทั้งทีนะคะก็มีกิจกรรมพิเศษด้วยเดี๋ยวจะมีไปจิบน้ำชากับคุณเจมส์ด้วย
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผมจิบน้ำชาครับผม
อืม ค่ะอ่ะพูดถึงในเรื่องของละครบ้างดีกว่านะคะวันนี้เนี่ยเรื่องย่อตอนคุณชายรณพีเนี่ยวางแผงเป็นวันแรก
ถูกต้องครับผมอืม
ค่ะ เป็นไงบ้างแฟนคลับแบบโอ้โหล้นหลามมากๆเลย
ใช่ครับคือถ้าถ้าใครอยากได้อ่านถ้าใครได้อ่านนี่จะรู้เลยครับว่าทุกอย่างจะเป็นยังไงครับผมแล้วก็
ค่ะ
ผมนี่มีใครมีบ้างไหมครับเนี่ย
ใครมีเล่มย่อยัง อยังไหนยกมือหน่อยสิ โอ้โห
อ่า
วางวันแรกปุ๊บนี่ไปต่อแถวหน้าร้านเลยนะ
ใช่ครับผม
รีบซื้อเลยทีเดียวนะคะแล้วจะ
ครับ
on air วันแรกก็คือ
วันที่สิบห้าครับผม
สิบห้ามิถุนายนนะคะก็รอชมกันได้ทีนี้เนี่ยอยากจะให้คุณเจมส์พูดถึงคุณชายรณพีนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับคุณชายท่านอื่นๆในเรื่องนี้เนี่ยคุณชายรณพีเนี่ยมีจุดเด่นมีอะไรที่แบบแตกต่างที่จะแบบว่าทำให้สาวๆกรี๊ดได้มากกว่าคุณชายคนอื่น
ใช่ อืม ความแตกต่างเหรอครับ
ค่ะหล่อ
เด็ก หล่อ
เออ น่ะเห็นไหมอย่างแรกก็กินขาดแล้ว
เด็กที่สุด
เออ เด็กที่สุดนี่
เด็ก อ่า
ไหนใครใครชอบกินเด็กคะ แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
คีออนที่สุด
แล้วอะไรอีกมีอีกไหม
เท่ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้คือแค่สี่อย่างนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้หญิงใจละลายแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะผู้ชายในฝันของผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องหล่อ
ใช่
ขี้อ้อนดูเท่
อ๋ออีกอย่างครับผม
อะไรคะ
ใส่เครื่องแบบครับ
ใส่เครื่องแบบ นี่นี่นี่ชอบผู้ชายใส่เครื่องแบบนะคะคือยืน <laughs> เออน้องน้องน้องฟินแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวถามเจมส์ดีกว่าคือในจอเนี่ยต้องเล่นคู่กับน้องมิ้นท์ชลิดาใช่ไหมคะแต่ว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่านอกจอเนี่ยถ้าเจมส์จะต้องเลือกผู้หญิงสักคน
ครับ ครับผม ครับ นอกจอ
มาเป็นมาเป็นแฟนหรือคู่ชีวิตสเปคของผู้หญิงส่วนตัวของเจมส์ชอบแบบไหนตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
ครับ คือ ผมจะชอบคนที่จิตใจแล้วก็ความสามารถครับผม
ความสามารถความสามารถแบบไหนแบบตีลังกาได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือยังไงก็ได้ครับผมรู้สึกว่าคนที่เก่งครับจะมีเสน่ห์แบบพิเศษออกมาครับผมอย่างเพียงขวัญเขารำเก่งใช่ไหมครับเขาสามารถดูแลคนนู้นคนนี้ได้
เออ อืม ค่ะ อืม
เพียงขวัญก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งครับผมอืมทุกคนมีคนเก่งไม่มีความเก่งไม่เหมือนกัน
อื ม ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของแต่ละคนที่ว่านอกจากหน้าตาหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วผมว่าความเก่งก็คือเสน่ห์เหมือนกันครับ
ค่ะ อืมก็จริงนะนะคะเพราะว่าคือถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถพิเศษหรือว่าความเก่งที่มีอยู่ในตัวผู้หญิงคนนั้นนั่นเอง
ต้องครับ อืม
ไหนใครเก่งอะไรบ้าง คือที่แน่ๆกรี๊ดเก่งมาก
ใครมีใครเรียนเก่งบ้างไหมครับเนี่ย
ใครเรียนเก่งบ้าง เดี๋ยวนะที่ ที่ที่คุณเจมส์ถามว่าเรียนเก่งเนี่ยเกรดเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่
<laughs>
ใช่นะห้า อ๋อนึกว่า ห้าจุดแปด <laughs> เยอะไปใช่ไหม
เยอะไปเยอะไป
ค่ะ อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวก่อนที่เราจะมา ร่วมกิจกรรมในช่วงต่อไปกันเดี๋ยวให้คุณเจมส์เนี่ยฝากผลงานละกันเพราะว่าละครเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเรื่องแรกของผมเลยครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ รู้สึกยินดีที่ทุกคนตอบรับดีขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณที่มารักชายพีด้วยครับผม
ค่ะ เน่ โอ้ ขนาดขนาดละละครยังไม่ on air ยังเยอะขนาดนี้
ครับ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างว่าอุ๊ยอยู่ดีๆเนี่ย เราแบบมามีแฟนคลับตามเรากรี๊ดเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ละครยังไม่ on air รู้สึกไงบ้าง
คือผมว่ามันก็มาตั้งแต่คนดูก็ได้เห็นรณพีตั้งแต่พราชรแล้วแหละครับ แต่ผมก็รู้สึกดีที่
ค่ะ
ได้รู้จักกับเพื่อนๆอีกหลายๆท่านทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามก็ขอบคุณมากที่ได้มาเจอกัน
อืม
แล้วก็ เด็กๆเล็กๆหลายคนก็ก็เห็นก็ใช่ก็เห็นชายพีเป็นแบบตัวอย่างที่ดีมีน้องผู้ชายบางคนบอกอยากเป็นทหารอากาศเราก็รู้สึกดีรู้สึกปลื้มครับผม
รู้จักอืม ค่ะ อ๋อ นี
มีใครอยาก่เป็นทหารอากาศบ้างครับ
คือที่แน่ๆที่ยกมืออยากเป็นแฟนทหารอากาศมากกว่านะคะ คืออยากอยากเป็นคนรักของชายพีเท่านั้นก็พอใช่ปะ <laughs> เอาละค่ะ ก็คุยกันไปพอสมควรแล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยเรามีผู้โชคดีทั้ง สามสิบ ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ถือได้ว่าเป็น A to Z วี ไอ พี นะคะก็จะมาถ่ายภาพคู่กันกับคุณชายพี
อืมครับผม
แล้วก็มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากหมายเลขหนึ่งเลยแล้วกัน เหมือนผู้เข้าประกวดเลย เชิญค่ะไม่ต้องร้องไห้
สวัสดีครับ